ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาในเดือนกันยายน 2567 นะครับ เดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้น ดาวศุกร์นะครับเข้าสู่เรือนศุภะ เรือนที่ 9 ดาวศุกร์ก็คือความสุขสมชื่อนะครับอยู่ในเรือนศุภะเนี่ย แล้วยังรวมความไปถึงอะไรยังรวมความไปถึงเรื่องของ โภคทรัพย์ด้วยดาวศุกร์คือเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองด้วยฉะนั้น การเงินการทองก็จะนำพามาซึ่งความสุขแปลง่ายๆเลยให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนกันยายน แต่ก็เป็นเดือนที่ความสุขคือการได้รับแล้วก็การจ่ายออกไปนะคงจะได้เยอะแล้วก็ซื้อของกระจายเหมือนกัน มันน่าจะตามนี้แหละนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาราศีของคุณอยู่ได้ตำแหน่งเป็น องค์เกณฑ์นรเกณฑ์นะองค์เกณฑ์นรเกณฑ์นะครับ ส่งผลให้เกิดความมั่นคงความสำเร็จ คำว่าองค์เกณฑ์นั้นบอกกันมาตั้งแต่โบราณว่าทรงคุณ นะครับโดดเด่นยิ่ง นะดาวใดที่ไปได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์เนี่ย ซึ่งแต่ละลัคนาราศีก็แตกต่างกันไปอย่างลัคนาราศีกุมภ์เนี่ยเป็นลัคนาราศีนระเป็นรูปคนนะครับ ดาว1ดาว5ดาว7ดวงใดดวงหนึ่งหรือ2ดวงหรือ3ดวงถ้าไปทับลัคนาก็ได้องค์เกณฑ์ เป็นช่วงจังหวะแห่งความสำเร็จความก้าวหน้าทำอะไรก็จะมีคนให้การสนับสนุนเกื้อหนุนช่วยเหลือตลอดเวตลอดทาง นั่นยังไม่พอยังบ่งบอกถึงสิ่งที่จะมีจะได้นะครับ จากความสามารถหรือความตั้งใจจริงที่เราคิดริเริ่มทำขึ้นมาแล้วก็เมื่อคนเห็นความตั้งใจเราเขาก็หนุนเขาก็เสริม ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งก็ทรงคุณเป็นปทุมเกณฑ์นั่นคือดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนที่4เขาเรียกปทุมเกณฑ์ พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อย นะครับ ไปอยู่กับดาวมฤตยูทั้งสองดวงนี้เล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ถ้าคุณมีแพลนมีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ต่างๆ ที่ต้องใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะๆ ต้องใช้ทีมใช้คนหรือว่าคุณเองทำโซเชียล นะครับให้มันถึงลูกถึงคนแล้วก็เกี่ยวข้องกับ งานด้านออนไลน์ต่างๆจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆความสำเร็จมีมาแน่นอนนะ สมัยก่อนก็ยังไม่มีเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับตำราอันนี้โหราศาสตร์มีมาเป็นหลายร้อยปีแล้วแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องมาปรับใช้ให้มันเข้ากับสถานการณ์หรือว่าดวงที่มันสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตของแต่ละคนจริงๆซึ่งดาว5และดาวมฤตยูมันก็เป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียนะฮะในโบราณเขาเรียก พฤหัสกับมฤตยูเขาเรียกครูวิเศษครูคู่วิเศษก็คือเป็นอะไรที่โดดเด่น อาจจะได้พบครูบาอาจารย์หรือคนที่ดีคอยแนะนำช่องทางต่างๆที่ดีให้กับเราก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับวันที่1ถึงวันที่5กันยายนเป็นวันที่ดีมากเป็นวันแห่งความโชคดีมีความสำเร็จ จะหยิบจับอะไรก็ได้รับการสนับสนุนนะครับพอ6ถึง10การงานยังมีความสำเร็จต่อเนื่องเป็นความสำเร็จเป็นความโชคดีที่อยู่บนพื้นฐานของ การได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรักคู่ครองแล้วก็11จนถึง15ช่วงนั้นความรักก็ยังโดดเด่นอยู่จริงๆความรักโดดเด่นตั้งแต่วันที่6ถึง10แล้วก็11ถึง15ต่อกันเลยนะครับ เด่นในที่นี้หมายความว่าคนโสดมีโอกาสพบรักคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณก็จะได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนจากคนรักอย่างดี วันที่16ถึง20การงานยังมีความมั่นคงดีอยู่ก้าวหน้าต่อเนื่อง คิดริเริ่มใดๆก็จะมีความสำเร็จโปรเจกต์ที่คิดไว้จะได้รับความสำเร็จอย่างที่คุณเองปรารถนา21ถึง25ช่วงนั้นมีรายจ่ายจุกจิกนิดนึงช้อปปิ้งเยอะใช้จ่ายเงินมือหนักกล้าใช้จ่ายมีความรู้สึกว่ามันมีความ สบายใจถ้าเราได้ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ตัวเราเองรู้สึกว่ามันฮีลใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยรายจ่ายช็อปกระจายเลยไม่ว่าจะเป็นการช็อปจากการซื้อจริงๆหรือการช็อปออนไลน์ก็ได้21ถึง25 26ถึง30ช่วงนั้นอาจจะหงอยๆเหงาๆหน่อยคนมีคู่คู่อาจจะต้องเดินทางหรือไม่ค่อยได้เจอกันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ชาวลัคนาราศีกุม นะ ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งก็ให้ความหมาย สำหรับชาวลัคนาราศีกุมไม่น้อยนั่นคือดาวพุธ ที่เป็นเกษตราธิบดี เป็นมหาอุดแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะเจรจาดีได้เจรจาร้ายเสีย พยายามนะครับจะสื่อสารใดๆขอให้ ระมัดระวังเรื่องคำพูด เรื่องการแสดงออกสักนิดหนึ่งระวังอย่าไปใช้คำพูดไปเสียดแทงใคร พยายามรู้จักนะครับโอกาสที่จะมีการต่อรองหรือการพูดอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง พูดอะไรที่ไปในทางที่ดีใครที่มาในทางลบก็พยายามเลี่ยงๆอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นสังคมจริงๆหรือสังคมในโลกออนไลน์ก็ตาม ระมัดระวังเรื่องข้อตกลงสัญญาต่างๆถ้าเกิดจะต้องไปซื้อไปหาอะไรก็ดูเรื่องของข้อตกลงหรือสัญญาให้ดีนะครับ ในเดือนกันยายนนะของชาวลัคนาราศีกุมผมถือว่าเป็นเดือนที่ดี นะฮะแต่ว่าในความหมายของดาวเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยนะว่าชาวลัคนาราศีกุม ดาวที่โคจรดีๆอย่างนี้นำความสำเร็จมาให้คุณอย่างแน่นอนดาวอังคารดาวศุกร์ตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีกุม คุณน่าจะมีความขยันมีไฟในการทำงานมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เกิดเป็นความสำเร็จเป็นความโชคดีขึ้นมานะครับการเงินการทองก็จะมีเข้ามาตลอดจะมีแค่ช่วงเดียวคือ21จนถึง25ช่วงนั้นรายจ่ายจุกจิกเยอะนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะต้องบอกว่านะครับต้องบอกว่า <laughs> นะช่วงครึ่งเดือนแรกโอเคคนโสดมีโอกาสพบคู่คนมีคู่อยู่แล้วคู่ครองให้การสนับสนุน ในสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือต้องการจะให้เขาเกื้อหนุน พอครึ่งเดือนหลังช่วงนั้นคู่อาจจะต้องเดินทางก็ได้คนมีคู่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เจอกันคู่อาจจะต้องเดินทางบ่อยหรือว่าต้องมีเรื่องต้องเดินทางทำให้คุณเองนั้นนะครับก็คือ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนั่นเองแต่ความสัมพันธ์โดยรวมก็ถือว่ายังดีอยู่นะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ <coughs> ในเดือนกันยายน นะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมเลย อย่าไปลงทุนอะไรที่เราไม่ถนัดนะครับ ใครจะชักจูงชวนหรืออะไรก็แล้วแต่เลี่ยงได้เลี่ยงอย่าไปทำอะไรที่เราไม่ถนัด ผมขอย้ำนะอะไรที่เราไม่ถนัดคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่คุณไม่ถนัดอย่าไปลงทุนหรือไปทำร่วมอะไรกับใครเพราะความเกรงใจ นอกจากไม่ได้เกิดผลดีแล้วเงินยังถูกเอาไปดองอยู่ทำให้กระแสเงินสด หรือรายจ่ายมันรายรับรายจ่ายมันไม่สมดุลนะครับย้ำนะว่าอย่าไปลงทุนอะไรที่ตัวเองไม่ถนัดเลี่ยงได้เลี่ยงเลยยิ่งอะไรที่เป็นออกเทาๆเลี่ยงเลยนะครับ ซินแสหมิงนะครับดูแล้วชาวลัคนาราศีกุมหักรบกลบหนี้กันแล้วเดือนกันยายนถือเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสที่เป็นปทุมเกณฑ์ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดี นะครับดาวเกตโยกหลังเสาทับลักษณ์ก็เป็นองค์เกณฑ์นระเกณฑ์นะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ด้วยระบบโคจรของดวงดาวทำให้คุณประสบความสำเร็จที่ดีได้ในเดือนกันยายนซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ